ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงเย็นกับ สี่สิบสี่ นาทีนะครับ ค่ำคืนวันนี้นะครับยังมีฟุตบอลยุโรปอย่าง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ลงทำการแข่งขันนะ แต่ว่าผมอย่างที่บอกอะ่ะ <laughs> ผมไม่ค่อยชายตาไปมองเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นักลงทุนแล้วก็ราคาอัปเดตล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ก็พอดี หาข้อมูลคู่นี้เสร็จก่อนก็เลยวิเคราะห์คู่นี้ให้ก่อนนะครับ คู่ที่เลือกมาเนี่ยอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เตะตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเปรสตันนอร์ทเอนด์กับวัตฟอร์ดนะครับ จริงๆเนี่ย คู่นี้นะครับ มันไม่ใช่ดูแค่อันดับนะเอออย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่า เฮ้ยนะ เราเวลา เวลาเราเลือกเนี่ย เราจะเลือกเฉพาะทีมที่มันอันดับต่ำกว่าแล้วเอามาวิเคราะห์ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ดูแค่ว่า เฮ้ย เปรสตันอยู่อันดับยี่สิบสอง แล้วเจอวัตฟอร์ด เฮ้ย ต้องเล่นเปรสตัน ไม่ใช่นะ รายละเอียดเนี่ยมันมีปีกย่อยอย่างที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับ เออเราไม่ได้ดูหยาบๆแค่นั้นนะ ถ้าดูหยาบๆแค่นั้นไม่ไหวนะ <laughs> แต่จริงๆเราก็ยังไม่รู้ผลหรอกว่ามันจะแพ้ชนะเสมออะไรยังไงอ่ะ แต่ว่าเราก็ประมวลด้วยเหตุและผลนะเนาะ เปรสตันนอร์ทเอนด์วัตฟอร์ดเนี่ยนะครับ หนึ่งละโอเคด้วยอันดับนะด้วยอันดับก็แปลกนะครับ ถือว่าเป็นบอลที่ เปรสตันเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง อยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับ อยู่ในโซนแดงนะครับ ในขณะที่ แตนอารวาสวัตฟอร์ดเนี่ยอยู่สูงถึงอันดับแปดนะครับ อยู่สูงถึงอันดับแปด แล้วก็ <coughs> ถ้ามองว่า วันนี้ วัตฟอร์ดถ้าชนะนะครับ ถ้าชนะเนี่ยพวกเขาจะ ขึ้นไปเกาะในกลุ่ม Play-off นะครับ แล้วก็มีลุ้นถึง อันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะ เพราะว่าถ้ามีสิบหกแต้มเนี่ยอย่างน้อยๆพวกเขาก็จะมาเป็นที่สามร่วม แล้วก็ตามจ่าฝูงเพียงแค่สองแต้มเอง เพราะว่าตัวเองเตะน้อยกว่าเห็นไหม เพราะงั้นยังไงวันนี้ถ้าถามใจวัตฟอร์ดมันก็ต้องวิ่งใส่แน่นอนนะครับ มันก็ต้องลุยนะครับ มันก็ต้องลุย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ด้วยฟอร์มนะ ถ้าเทียบกันด้วยฟอร์มก็ต้องบอกว่า ก็ต้องดีกว่าแหละ ไม่ดีกว่ามันจะอยู่ถึงอันดับแปดแล้วไอ้เจ้าเปรสตันจะอยู่ถึงอันดับที่ยี่สิบสองเหรอใช่ไหม แต่ว่านะครับแต่ว่า ผลงานการเล่นนอกบ้านของวัตฟอร์ดนะครับผลงานการเล่นนอกบ้านของวัตฟอร์ดต้องบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ทั้ง ปัจจุบันแล้วก็อดีตนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเล่นเกมเยือนไปสามเกมเนี่ยวัตฟอร์ดแพ้ถึงสองเกมชนะเกมหนึ่งนะครับ ยิงได้สี่เสียเจ็ดเห็นไหมเนี่ย แพ้มาสองเกมติด ในขณะที่เจ้าบ้านเปรสตันเนี่ย สามเกมในบ้านเนี่ยแพ้ชนะเสมอก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แถมเพิ่งจะยิงแค่ลูกเดียวจากสามเกมในบ้านนะครับ แถมเพิ่งจะยิงลูกเดียวจากสามเกมในบ้านเพราะงั้นเนี่ย ถ้ามองคร่าวๆแบบเนี้ย วันเนี้ยยังไงดูแล้วเปสตัน เปสตันยังไงก็เป็นรองยังไง แตนอารวาสวัตฟอร์ดก็ต้องบุกมาต่อจริงไหม อ่าแต่ราคาณปัจจุบันไม่ใช่นะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่า เปสตันเนี่ยกลายเป็นทีมที่ต่อนะครับกลายเป็นทีมที่ต่อแล้วก็ราคาเปิดเนี่ยให้เปสตันเป็นต่อที่เสมอบวกสิบเลย แล้วให้วัตฟอร์ดเนี่ยล้นล้นนะครับล้นล้น ราคาเปิดนะ แล้วก็ราคาเมื่อช่วงเช้านะครับราคาเมื่อช่วงเช้าเนี่ย วัตฟอร์ดก็ยังได้ล้นล้นแต่ล้นน้อยลงใช่ไหมจากราคาเปิด สองจุดศูนย์แปด เหลือ สองจุดศูนย์สาม แล้วก็ราคาณปัจจุบันตอนนี้ เหลือลบสิบแต่ลบสิบอ่ะ มันก็คือลบห้านั่นแหละเพื่อนๆ หนึ่งจุดเก้าเก้า อ่ะเพราะงั้นเนี่ย ไม่ได้ดีขึ้น นะครับวัตฟอร์ดการไหลของน้ำไม่ได้ดีขึ้นนะในมุมมองผม มันก็คือลบห้าตั้งแต่เปิดยันล่าสุดนั่นแหละนะครับ ถึงแม้ว่าบางท่านบอกว่าเฮ้ยนะ ไอ้วัตฟอร์ดมันแพ้มาสองเกมแล้ว วันนี้มันจะลุยไหมมันจะเอาไหม <laughs> มันต้องการ ชัยชนะไหมต้องการทั้งคู่นะ เปสตันก็ต้องการนะครับเพราะว่าเปสตันเนี่ยเขาก็ต้องการหนีจากโซนแดงใช่ไหม <coughs> ทีเนี้ย ตัวที่ ผมเอามาประกอบอีกก็คือสถิติการเจอกันนะครับ การเจอกันของคู่นี้นะครับที่บ้านเปสตันเนี่ยปรากฏว่า เจอกันทั้งหมดสิบสามเกมเนี่ยเปสตันเนี่ย เป็นฝ่ายแพ้วัตฟอร์ดแค่สองเกมนะครับ แล้วสองเกมที่ว่านั้นเนี่ยเกิดในใน สองสาม ฤดูกาลล่าสุดนี่แหละนะครับ <laughs> ก่อนหน้านั้นเนี่ยวัตฟอร์ดไม่เคยบุกมาชนะได้เลยนะครับ อ่านะเห็นไหม อ่าแต่ผมมองอ่ะผมมองว่าวันนี้ วัตฟอร์ดมีแต่เสมอกับแพ้นะ ในความรู้สึกผมนะ มันมัน ดูแล้วหลายหลาย หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยนะยังไงก็ต้องวัตฟอร์ดวัตฟอร์ดวันนี้มันต้องชนะใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็นมุมมองของท่านนะครับซึ่งก็เคารพทั้งมุมมองของท่านแล้วก็ของผมเนาะ แต่ผมมองว่าวันนี้ เอ่อด้วยเกมนอกบ้านของวัตฟอร์ดเนี่ย ผมว่า มันอาจจะพยายามเล่นเกมเกมรุกจนเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็เลยก็เลยโดนนะก็เลยโดนดูดูจาก การเสียประตูทุกเกมอะ ของวัตฟอร์ดอะ มันไม่ใช่ว่าเล่นรับอย่างเดียวแล้วจะโดนอย่างเงี้ยแสดงว่าวัตฟอร์ดมันต้องเป็นทีมที่ ค่อนข้างเปิดหน้าแรก อืม เปิดหน้าแรกคือ ข้าจะเอาข้าจะเอาอย่างเดียวอะนะ <laughs> ผมมองนะทีนี้ถ้าเราไปดูฟอร์มของเปสตันในบ้านเนี่ยไม่ธรรมดานะ เออไอ้นัดที่มันแพ้เนี่ยคือมันแพ้ต่อเชฟยูไนเต็ดนะมันก็มาตรฐานของเชฟยูมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่หลังจากนั้นน่ะในบ้านสี่เกมพวกเขาไม่แพ้เลยนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นในลีกคัพนะครับอืมในลีกแชมเปี้ยนชิพก็ชนะลูตันทาวน์ได้นะ อ่าลีกคัพชนะซันเดอร์แลนด์ได้นะเฮ้ยในบ้านเปสตันไม่ธรรมดานะ เสมอฟูลแลมในลีกคัพได้นะ เสมอแบ็กเบิร์นรองจ่าฝูงได้นะ เพราะงั้นดูแล้วแหมศักยภาพเปสตันยามเล่นในบ้านก็โอเคนะครับ และถ้าเราไปดูในสถิติ เนี่ยนะครับที่ผมทำมาเนี่ย จะเห็นว่าจะเห็นว่านะครับ สถิติของวัตฟอร์ดนะครับสถิติของวัตฟอร์ดเนี่ยผมมองว่ามัน มันเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะนอกบ้านกับเกมนอกบ้านแล้วถ้าบอกว่าเป็นทีมที่เก่งนอกบ้านไหมก็ไม่นะครับก็ไม่นะ เออเพราะดูใน อันนี้อันนี้อยู่ในพรีเมียร์นะมันเคยอยู่ในพรีเมียร์ฤดูกาลนี้นะครับอันนี้ อยู่ใน แชมเปี้ยนชิพนี่แหละนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไป แล้วก็ตกลงมา <laughs> แล้วก็อยู่เนี่ยนะครับออยู่มาสามฤดูแล้ว หลังจากหลังจากตกมาจากพรีเมียร์เนี่ยมาอยู่ในแชมเปี้ยนชิพสามฤดูแล้ว ก็จะเห็นว่า อืมมันออกเสมอกับแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นะวัตฟอร์ดในการเล่น <coughs> ในการเล่นเกมเยือน เช่นเดียวกับเปสตันนะครับเปสตันเนี่ย เอ่อ ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายในบ้านนะ แต่ผมมองว่า ราคาวันนี้ส่วนหนึ่ง สถิติวันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมว่าเปสตันไม่แพ้เออวันนี้เปสตันไม่แพ้นะถ้าถ้าถ้ามุมมองผมอะ แล้วถ้าเราไปดูในเรื่องของราคานะ fixed <coughs> odds อะสูสีแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นบอลหน้าเสมอ ใช่ไหม แล้วถามว่า ทีมอันดับแปดกับทีมอันดับยี่สิบสองเนี่ยนะ แล้วไอ้เปสตันเนี่ยเพิ่งจะยิงได้เม็ดเดียวในบ้านด้วยนะ จากสามเกมอ่ะ วันเนี้ยให้เปสตันต่อที่เสมอบวกสิบกับ ปอนะครับเนี่ย ตอนนี้ปอได้เต็มเสียเจ็ดเจ็ด ไหนเลยใครจะไม่กล้าลองวัตฟอร์ดจริงไหม เพราะว่าวัตฟอร์ดมันโอ้ยนะมันแพ้มาสองเกมแล้วนะเว้ย นัดนี้ยังไงก็ไม่แพ้เห็นไหมนัดนี้ยังไงก็ไม่แพ้ มีแต่เสมอกับเจี๊ยบางท่านบอกขอเจี๊ยน้อยไปลองปอดีกว่าได้หกสอง เอาเลย <laughs> ในในความรู้สึกผมผมไม่เอาครับผมไม่เอาวัตฟอร์ดอ่ะผมชอบเปสตันนะครับ แล้วก็ เอ่อขออยู่เปสตันปอลบสิบอ่ะอืมขออยู่เปสตันปอลบสิบอ่ะ นะ วันเนี้ยตัวเลือกของบอลล่อซื้อมันน้อยนะครับ คู่เนี้ยผมผมก็ยัง ยังเรียกมันได้ว่าเป็นบอลล่อซื้อนะเออยังเรียกได้ว่ามันเป็นบอลล่อซื้อเพราะงั้นคู่เนี้ย ผมขออยู่เปสตันนะเออที่ราคานี่แหละ ขออยู่เปสตันนะครับ อยู่เจ้าบ้านเปสตัน ที่เสมอลบสิบเนาะ อ่ะประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ย ยังไงก็ <coughs> อย่าลืมครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ อยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านทางการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ก็ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยไลน์ตัวเนี้ยอาจจะอาจจะนะอนาคตเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาเพราะว่า ไลน์ผมมันย้ายไปโทรศัพท์เครื่องใหม่ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้า <coughs> โทรศัพท์มันรุ่นเก่าไง ทีนี้ไลน์มันแจ้งว่ามันจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่รองรับอะไรของมันนี่แหละ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับท่านที่สมัครเก่าหรือใหม่เนี่ยผมก็จะต้องขอไลน์ท่านไว้ก่อน เพื่อที่ว่าถ้ามันเกิดปัญหา ชัตดาวน์ไปดื้อๆเนี่ย ผมจะได้ <coughs> ไปสมัครไลน์ใหม่แล้วแอดไปหาท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ท่านจดไลน์ของท่านเตรียมไว้ด้วยเพราะผมก็ผมผมจะถามแล้วขอเอาไว้นะครับเก็บไว้ใน บันทึกลับสูสีไทเฮา <laughs> นะเออไม่มีเปิดเผยหรอกนะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ